Barbie wanna party like all night. And she looking like a zombie in her all white. Yeah, she looking, yeah, she looking for a handout. She think she and me, she in a band now.
ครับพบกันที่ร้านสักคิ้ว Renaissance Brows นะครับผมวันนี้มีโปรดีๆมาแจกให้กับลูกค้าประจำเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ครับจำนวนสิบท่านนะครับ จากปกตินะครับทางร้านสักคิ้วสักปากจับคู่กันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับลดทันทีเหลือเพียง หกพัน บาทฟังไม่ผิดนะครับเหลือเพียง หกพัน บาทเท่านั้นสักคิ้วสักปากจับคู่กันครับผมเพียงสิบท่านเท่านั้นนะครับผม บริการของร้านสักคิ้ว Renaissance Brows นะครับบริการสักคิ้วสักปากต่อขนตาลิปติ้งขนตาลิปติ้งขนคิ้วนะครับแล้วก็ลบรอยสักด้วยเลเซอร์นะครับร้านตั้งอยู่ถนนเลี่ยงหนองมนก่อนสี่แยกใหญ่ขาไปศรีราชาครับผมติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง สี่ หก หก หนึ่ง สี่ ครับ หรือจะเป็นไลน์นะครับแอดที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง สี่ หก หก หนึ่ง สี่ ครับผมแล้วเจอกันที่ร้านครับ